Ooh, ooh, you get to ban someone.
เฮ้ยเจอแล้วอ่ะ
ถ้า จี เอ็มมา
เจมเจอแล้ว
ตีล็อบบี้เลยไหมล่ะถ้าสิบคนอ่ะ
หรือว่า จี เอ็ม หรือว่าจีเอ็มต้องเล่นตอนดึกๆวะ
มันมันมันมีวิธีกดว่าเจอแน่เว้ยต้อง random draft อะ random draft นี่คือยังไงวะ
ก็ก็เป็นโหมดที่ได้ rank เหมือนกันเซิร์ฟจีนเล่นกัน
แล้วแล้วมันเป็นยังไง
เออวะ
random draft อะ
ก็ปีก็ฮีโร่ไม่ครบไงฮีโร่ก็แบบ
ฮีโร่ไม่ครบ มา
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นวะทำไมเซิร์ฟจีนถึงเล่นวะ
ไม่รู้
ก็มันเบื่อมั้งปิกเกอร์อะ
โอ้โหเต้ยพากูมาห้องเฮียอะไรนี่เย็บแม่
ฮัลโหลไอ้ดิ
เนี่ยไม่ได้เปิดแอร์ว่ะไม่ทอยผมฟังเพลงชิวๆนะเว้ย
เอาเลยอยากได้ rank ก็เอาอะ
เปิดแอร์ก่อน
ห้องนี้ไม่ไหวมาเยอะเกิน
โอ้โหไอ้ดี้มันไอ้ดี้มันไปเล่นแบบห้อง rank สิบ rank อะไรอะทอยเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่ทันอ่ะ
น้องงงว่า
กูควรกูควร
มาแล้วพี่ทอย
ที่ไหนได้ทอยพวกมึงอะ
เรียก
rank น้อยเกิน เล่นไม่เจอไอ้ดี้
โอเค มาแบ็คเด้เด้ good
ได้อยู่เลนบนน่าจะผ่านนะตรงกลางก็ทนทนหน่อยแล้วกันเสียเปรียบนิดหน่อย เต้ยเลนล่างยืนได้ปะ
ครับผม ได้ครับผม โกลบ็อก
You can just block two block attacker. Block here and here.
โกบล็อกอันจริง
Yep.
โอ้ยรุนเดียวด้วยแม่ไอ้เหี้ยน้ำบนสู้ไม่ได้ไปม็อบปิ้ง ราเวนว่ะ ถ้ารวยออกอีกไอ้ไอ้นี่อากานิม ถ้าจนซื้อฟอกตามก่อน ทำไมกูไม่ได้วะ งงจัด
Ok.
เย็บเย็บเย็บ
เมื่อกี้นี่ที่แม่นอยู่ แต่มันลายขี้มั่วสองตัวนั่นนะต้องได้เว้ยกูงงมากเลยมันไม่ได้ ที่แม่นมากอะ ทีมโหดอยู่ แม่งเป๊ะทุกดอกอะ โอ้ไม่รีว่ะ
Run, run, run. Check the rune, guys. Uh, Tiny missing.
อ่าแต่เนียนไม่ โอ้ยตายได้ไงวะ กูจะหกแล้วชิวอยู่เสียตังค์ซื้อยาเยอะมันที่แม่นมากเว้ยต้องยอมรับมันเก่งอยู่ แม่งจะหกแล้วเมื่อกี้ให้มันดันมาไม่เป็นไร กูหกก่อนวะวันนี้กูตบเลนได้ มัน Fissure ไม่โดน มันมึน Fissure โดนกูฆ่าได้แล้วนะเว้ยเมื่อกี้ มึนจัดเลยเออนี่ยัดแม่งหงุดหงิดเลยกู Oh my lord why you don't Fissure him why you run back
โอ้
กูเริ่มหงุดหงิดแล้วมึงจะได้เล่นกับกูเกมเดียวเตอร์
เอาเลย
Fissure ไม่โดนยังมาด่ากูตรงกลางไอ้สัตว์
次は承太郎。貴様だ。
ディオ。
せっかく祖父のジョセフが。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう。では十分近づくがよい。ザ・ワールド。止まれい時よ。無駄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 。
ทีนี้เข้ามิดทีนี้เข้ามิด
อ่อนจริงอะเช็ค อ่อนจัดเลยทีเอสู้กูไม่ได้นะเว้ยเมื่อกี้ถ้าไม่มีไทเนี่ยกูตบแล้วเลยนะ เต้ยอยู่ล่างไม่ได้เหรอ
อ่ามันก็เยอะเดี๋ยวไปอยู่กัน
มึงไม่อยู่กูแตกอ่ะ
ครับผม
Go gossip.
ตี ปีมีดตีปีมีดเอ็มนัทได้
Like bottom tower.
ให้น้องไอ้เจ๊เกอร์ทีเดียวเลยทำพังหมดเลย
Give me give. <clears throat> Yeah, yeah, yeah. Gyro T P, get back, back. No rubbish.
You can def top, but you leaving? Or come push me, bro. ล่างไม่ดันบนไม่เดฟ
Just go there, go there, go there. I can call the O D. Calling the O D now.
เอาโอกาสโอกาสทองที่จะตีไข่แตกไม่ได้ครับโอ้โห
Nice.
Nice one.
Bounty guys, bounty, bounty, type.
Yeah, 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 yeah.
Can you? Or if you cannot, no need.
ตีรวยมากนะเนี่ย
We play bottom again now, guys.
เอ้ยลากขึ้นไปด้านบน
ไม่น่าถึงนะ
ตี เอ เอ โซ maybe go rush.
You guys wanna fight? Oh, I think just give.
I think we cannot. We don't have it.
Yeah, yeah, just give, just give, just give. Just farm, farm, farm.
Fuck them back to defend mid. Then we go board.
Yeah, we just wait. If they go bot, we go mid. Nice one.
I'm pushing mid, I'm pushing mid.
ดีวางกับเพื่อนอยู่ล่างอยู่ล่าง
I think we can go, can go, can go, no T A. I will set for you. No, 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 come.
You can can you recall me?
Calling tight, calling tight, calling tight. We go, we go, guys.
Yeah, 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 yeah.
We fucking go.
มันไม่มีหุกสองทีเมื่อกี้
Don't go high ground. Don't go high ground.
Go, go to mid, go to mid. I don't have call. Just go to mid.
I don't go first, I don't go first. I wait to help you.
Yep, yep. Wait the morph. We need damage.
They're gonna don't fight mid. We need to fast push mid. Then they're gonna push.
Can come mid, Polo.
They're gonna push up. เฮียมันมีว วะ เฮียมันไม่ได้มันมาสู้กลางวะ
Wait the morphling, wait the morphling.
บี เค บี P L A and Gyro to top I can I solve ไม่ถึงเหรอ
They're playing top now. I think it's fine, guys. We just play bottom.
โอเค
Ignore, ignore top.
เด ที พี เด ที พี เด ที พี Call me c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 all me ไม่ได้มอปปิ้งต้องถอยเมื่อกี้ต้องกลับแล้วมันรีสุดเลย แค่มอปปิ้งมันยืนหน้าให้ไม่ได้มันก็ไม่เล่นต่อไม่ได้บึ้มไปก็ไม่ตายเมื่อกี้กินยังไม่ได้ดูดเลยมานาเป็นพันเลยสัตว์
Just get back, get back.
เมื่อกี้ต้องถอยเลยเฮียมอปปิ้งมันไม่เข้ามาต่อมันแบ็คกิ้งมาหมดแล้วต้องหุบเล่นอย่างเดียวต้องให้ม็อบมอปปิ้งยืนหน้ากูต้องรอหุบช่วยด้วยอีเตเลนแล้วเว้ยเลนเฟดมันไม่ผ่านอ่ะโปรเจเกอร์มันมั่วยิงกูกดมาแล้วเว้ยกลัวเซนตี้มาเรียบร้อยกูหกก่อนไอ้ตามกระทีตอนนั้นอ่ะ
ปีของโชว์ความกากของตัวเองไปดิ
No Pango.
ไอ้เต้ยหันหน้ามาฟอลตับได้ เออไม่วิ่งเลยสัตว์ มุมเยอะเย็ดแม่วิ่งมาทางกูอีกเย็ดเป็ด
Zero no B K B. Uh, solo leveling. Nice bro.
ต้องหาเลนอะ
Song Jin Woo carry us.
ไอ้เต้ยมึงบิงมาหากูทำเหี้ยอะไรวะสัตว์เมื่อกี้กูหุบได้สองที
กูวิ่งออกไงเพื่อน
กะตาก
บิงออก
กูหันหน้าทางนั้น
กะตากไอ
ก็ได้ที่ไม่ใช่มุมกู
น่ะวิ่งทางอื่นไม่ได้
ยายาไอ
ไม่ได้กูหันหน้าทางนั้นไง
ไอ้เต้ยหันหน้ามาฟอลตับได้
เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำ
ยังไงก็ต้องใช้เลนประเมินละยังไงก็ต้องมีเลนเกมนี้มอปปิ้งมันโหดแล้วอะต้องมีเลนก่อนโลหน้า
Uh, O D, I need you. I think you need B K B, bro.
You need to recall me.
Uh,
You need to recall me.
I dead, bro.
Uh,
How to recall?
Okay, okay.
The fuck?
Can we go?
No one can recall you now. Just come. They roasting.
Coming, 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 coming.
Go smoke, Oseker. Use your smoke. Just go, man.
รอหุบอย่างเดียวไม่เข้าไปเล่นละ
Stun, stun.
เล่นไม่ได้เฮียต้องมีเลนของจริงไม่มีเลนเล่นไม่ได้เว้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ vision ก็ไม่มีลาเวนมันไม่กล้าค้ำหน้าให้ต้องมันมีมันต้องมี stun อีกอย่างเดียวอะ เจคเกอร์โชว์ตัวมากไปแบบนี้เสียโลต้องใช้เลนอย่างเดียวเล่นไม่ได้หรอก ไม่ต้องใช้ฟอกตาฟเลยสักนิดนึงอะเอาเลนมาก่อนมันก็เล่นโคตรง่ายแล้ว
No gyro, bottom.
หิวตีนวัยรุ่น
Just come, come.
เมื่อไรจะโดนสักที
อ้าเวิลด์คลาสออสเวิลด์แก๊ส
I got I got winter I got winter.
Get back, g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 et back.
No rolling.
He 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 don't have Aegis, he don't have Aegis, he by heart. แอคโก้ทำไมล่ะลูกแค่หุบยิงมันเฉยๆ ได้อยู่
No Aegis. Nine seconds, ten seconds, guys. No Aegis. No more Aegis, no more Aegis, follow, no more.
ได้อยู่
Nice one.
ให้กูยิงก่อนก็ได้พี่ก็รีบเข้าไปไหนอะ หนองไทนี่มันเอาเยอะกว่าเกมนี้ มัน burst ไม่ตายเว้ยยังไงก็ burst ไม่ตายมันเออมันเป็นในนั่นอะต้องไม่เอ็กโคอะต้องให้กูตีอะให้มันลั่นไปคิงบาร์โง่ๆของมันอะ
อันนี้ไหวไหมเนี่ยเกมเนี้ย
ถ้ากูโดน curse ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะเพราะกูอยู่ข้างบนอะเออเชคเกอร์เราเอ็กโคทับอะ อย่างดีนะมัน curse ตัดมั่วเมื่อกี้ถ้ามัน curse เออเช็คอะเหม็นเลยมันต้องไม่ curse กูอะมันต้อง curse เออเช็คให้เออเช็คตายเออ
นี่ฮีโร่หรือครีบมีท่า
No T A bro no T A Why you scared eh?
Yeah, just go, go.
ว่าแล้วมอปปิ้งอีกแล้ว โอ้ยหนุ่มนี่แม่ บ๊ายบาย หนุ่มนั้นวิ่งผ่านหน้ากูไม่เคลียร์หวาดด้วยดิ อ๋อทุบกูมันเลยสัก มันสู้ได้แล้วถ้ามันไม่ทุบกูเมื่อกี้
ถึงเวลาตีของหรือ
ไหวเปล่าสองห้า
ไอเตอร์ถืออันนี้ดิ
ยัง
ถือตะกบดิเร็ว
ได้วะเอายัง
ยกนะยกเลยไม่ต้องสนยกเลย
พี่ดี้กุต่อให้ก่อนแต่ตัวเบลเอาจริงทีหลัง
เราจะเปลี่ยนให้พี่ดิ มึงไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวดิ
Around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
ไม่ไหวเช็คเกอร์เล่นหน้าหงุดหงิดชิบหายเดินมากลางฟิชเชอร์พื้นไอ้สัตว์วาร์ปลงมาฟิชเชอร์คูดาวสี่วิ
มัน มันมัน fissure สวยแล้วไหม fissure บล็อกกูตายด้วยรอบหนึ่งเดินออกไม่ได้อะ
มันหนักเกินตรงกลางมันทำพังหมดเลยกูกดทีเอนะเว้ยเกมเนี้ย วิชั่นตอนนี้ไม่มีวินเตอร์มันเคยกูตัดตัดได้ถ้ามันกูไม่ตามเมื่อกี้ไฟยังไงก็ชนะ ต้นเกมมันมาแบบปกติอะ ก่อนหกนาทีอะมันได้อยู่อะไอ้น้องเขาระเบิดเลนกูดิ
เลยยอมไปก่อน
กูน่าไปสิบสามอะยังไงส่งคลิปกูได้เปรียบกว่าแค่กูเสียยากูเยอะเยอะกว่ามันอะกูหกก่อนกูว่ากูชนะไม่ต้องขึ้นไปเนินมันแค่อยู่บนเนินกูอะยังไงมันก็ต้องกลับไปเข้าป่ามากกว่าเว้ย
พี่ดี้เล่นดีแล้ว
รูล่างมันก็ไปออกบนแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกรูนะแค่มันมาตันฟิชเชอร์มั่วช็อตนั้นแหละแก้ยากเลยสัตว์แล้วไทนี่เข้ากูตายสองรอบติดวาร์ปลงมาแล้วกูตายเลยไอตัวแรกก็ไม่เท่าไหร่ตัวแรกเฉยๆตัวสองอะหนัก
ก้าวแรกไม่เป็นไร
เกมมันเล่นเก่งไป
อ้าวโศูนย์สิบเลยเหรอ
จริงๆกูหกก่อนมันอะ กูไปหกก่อนมันอะแต่กูแพ้ดิ
เฮ้ย
ศูนย์สิบดีทำไมเช็คเกอร์มึงเล่นแบบนั้นหัวของกูหายแต่แรกแล้วไม่ติดไอเตอร์อะกูทุบทิ้งตั้งแต่มันด่ากูด็อกหนึ่งเคแล้วตันไม่มีอะตันพื้นอะ
ไอเทคเลย
ถ้ากูไม่เล่นกับไอเตอร์นะกูทุบทิ้งตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไอสัตว์